ฮะ อีหยังลูก
อ่าน
อีหยังนี่ เอามาอีหยัง เอาเมียนได้ไออยู่ค่ะ ไป บ่กินได้
ไป
เอาไปแช่ขันเอาไปเก็บบอนเก่าบังคับมันในไส บังคับมาเมียเอาในไสไปเอาเมียน กินบ่กินได้ไอแขกแขก
บ่
เอามาถ่ายคลิปกันพี่เฮาน่ะมา เอามาถ่ายคลิปกันมา มาถ่ายคลิปมา
บ่
สบายดีป้าลุง เอามาเมียนได้อเฮ้ย เพราะมันออกนอกแล้ว ลักขนมออกนอกแล้ว ปิดพัดลมนะ ปิดพัดลมเนี่ย มืดผ้ามืดพ้นไหม บ่ไปนะฮะบักหัวใหญ่อยู่นะฮะนะ เอาไปเมียน บ่กินได้ลูก ไออยู่แล้วพอเนาะ ไอแข่งกันอยู่ก็พอ นี่พอสลบเป็ดเลย พอเรียบร้อยเลย
อะไร อะไร
คิดถึงพี่เทนไหม คิดถึงพี่เทนไหม ใช่คิดถึงพี่น้ำไหม พี่น้ำไหม
บ่
เป็นหยัง ปากแข็งปลาลุงวะ
แม่
มาหามนั่นแหละคิดฮอดก็ว่าบ่คิดฮอด
เยอะแม่
คิดฮอดแม่บ่
เยอะ
แพงแม่อยู่
บ่แพง
บ่แพง เอาไปแม่ลูก
กิน
มันสละไอมันสละไอ
กิน
มันไอคอกๆอยู่บ่ทำไอเนาะ
กิน กิน
ไอไงสิกิน
กิน
เฮ้ยบอกบังหัวใหญ่มานี่ ก็มันกินนี่
อะไรแม่
เห็นลูกค้ามาซื้อ เห็นลูกค้ามาซื้อเบ่งเบ่ง มันก็ไปจับมาใหม่ โอ้ย
เอ็ม
ถามว่าคิดฮอดอ้ายกับเอื้อยบ่ไม่ บ่
ไม่ไม่
คิดฮอดเอื้อยกับอ้ายอยู่
ไม่
คิดฮอดอามินอยู่ <coughs> บ่อย่าเฮ็ดลูก
กินแน่
มันไอลูก
กินแน่
บ่บ่บ่
กินแน่
บ่
กินแน่ กินแน่
อุ้ยโทรศัพท์แม่ ฮอดใช่เลยเนาะไอเทนเนี่ย
อืมอืม
ไปโทรถามไอเทนดู
แถวเมืองทางร้อยเอ็ด
จะเป็นยังไงเด่นความรู้สึกเจ้าตอนนี้
เป็นอยากหนักหัว
เป็นอะไรอีกบอก เอฟซีมึงดู
ปวดกระต้นกระโต
อืมอาการขั้นตอนแรก
คันคอ
อย่าไปไกลพอนะลูก
อืมอืม
หม้อแล้วเห็ดปวกสิออก
ปวดขมงตานำบ่เป็นยังไงเด้อ
เออ
เจ็บเนื้อเจ็บหนังอยู่เจ็บคือขออยู่
สิร้อนๆ
เจ็บอยู่ตามมัน
ปวดเนื้อปวดตัว
บ่ได้อันตายบ่เฮ้ยเดี๋ยวนี้
อืม
โอ
ย้านแต่บ่ได้กิน
้ ได้กินหยังเห็ดปวกเห็ดเพาะ
เออเออ
เห็ดเพาะกำลังออกได้ชิ้นไปหาแม่
ข้อยอยากแกงเห็ดปวกกับแกงเห็ดน้ำหมากน้ำมะเห็ดน้ำมะเห็ดแดงเห็ดกอ
ไปหาตีมันพวกออกตอน
เห็ดละโงกเห็ดเพาะเห็ดเผิ้งว่าไปว่ามาอยากกินอยู่คูเห็ด
อยากกินพนอนเองแรงเองแรง
อยู่ไสออกน่ะเฮ้ย
เฮ็ดเพาะออกอะไร
อยู่ไส
ดูได้เห็นเขาไปหาได้
คันมันออกแม่หมอดำก็เอามาขายดอกอิหยัง
ไปเลยได้บัดนี้
อิหยังก็คันมันออกหลายอันนี้บ่ว่า
โดย เฮ้ยไปเลยกินไปเก็บอืมโอ้ยสมน้ำหนาเด้อีสมน้ำหนาคือสงสารดีเนาะนี่แม่นี่แม่นเฮ้ยอยากสมน้ำหนาคือสงสารดีเด้เนี่ยน้อยรถก็คือถอยมาเมียนพี่ล่ะรถแม่คือถอยมาเมียนพี่ล่ะหืมแพ้ออกมา
อันนี้เจอ
รถเข้ามาแล้วใช่ป่ะเข้ามาแล้วใช่ป่ะ
บอลมาผมมา
อ่าแต่ไอ้หนูมื้อนี้บ่มีงานเพียหลายวงเอ้ยนอนสบายใจเสริมพู้เมื่อคืนไปเฮือนดีบ่
ไปลูกไป
เป็นอะไรหนูอายลูก
ยังว่าซื้อเนาะ
อายหนู
อันนี้
ลุงมาฮอดใช่เลยลุงโทรมาอยู่
บ่โอ้โห
อย่าไปกลัวอ้ายติลูกหมอก็ง้อยเหงาแหล้วบ่มีไอ้เทนไอ้น่ะนายน้องเทนน้องน่ะแต่บักนี้มันเป็นอะไรเนาะบักนี้เนาะเนาะจักสิสงสารถึงสินี่แต่จากหัวมันแหลนเป็นบ่อยเด้นี่
อะไร
<laughs> เหินเป็นบ่ออยู่หาอ้ายหาเอื้อย ห้องหาไอ้เทนแต่น้ำดูอยู่ในไส อุ๊ย ไปลูกไป เฮียลูกมันบ่งาม อ่ะเมียนพ่อยนะ แล่นใต้สอดเหนือแล่นแต่เหนือสอดใต้ ไปยังได้เพิ่น บัดเขาอยู่แล้วข่มเหงเขาหลาย ปัดปัดอื้อปัดออกขี้ไก่นะลูก อื้ออื้อ โดยโดย อือ อืมเสียงบีบแกอือเพิ่นว่าโดดเพิ่น แม่นบ่แม่นรถหำบ่ บ่แม่น รถเขา
บ้านหนู น้อง
ไล่ไปหาปฏิว่าเขาเอื้อยเขาอ้ายมานำแล้ว ก็สิมีแต่ลุงลงมา จะเอาอีกแล้ว มาห้ามอย่าให้เด้อ หึ อย่าให้หาไอเทนหาน้ำเด้อ เขามือเขาโรงเรียนลูก ไปไส ฮะ หารุ่น รุ่นหยัง ลุงกี้ ลุงกี้ไปไส ฮะ ลุงกี้ไปไสลูก หึ ลุงกี้ไปไส หมูแดงนะไปหาถือเกิบเนี่ย อ่านี่ลูกบ่แม่นขาน้องหักแล้วบ่ จนเจ็บขาหนูเอ้ยจนย่างกะอยู่อ้ายก็บ่ครึ่ง โอ้จนขาสั่นแดดๆโน่ หัวเฉย ก็เป็นขาน้องหัก ไปปะไปหาพ่อปะ โน่เห็นบ่ห้ามเจ็บแล้วขาสั่นแดดๆเออห้ามเจ็บได้โน่
น้ำเจ็บไหม ไอ้หนูเนี่ย
ไอ้หนูนี่เฮิงบ่ได้เชียวกะน่ะ สองคืนมื้อแลงมื้ออื่นเช้าก็สิให้พ่อสินเป็ง น้ำ
เออ
โดยไปให้พ่อแกะผู้แม่แกะบ่เป็น ไป
หนูเจ๊
อืมไอ้หนูนอนลูกไปไปไปไอ้หนูนอนไป
แม่เจ๊
บ่ไปหาพ่อปะ ไปลูกไป
เอาดูตาเอาตัวไม่ตัวตา
โดยไปไปเอาธงชัยปะ
บอก แม่ ไม่ได้นี่
เสียงอะไรคะ
มาเป็นเอ็ก
ระวังหัวโดนนะลูก
อุ้ยมัน อะไร
เงียงนะลูก เงียงนะ หึ ไปวินกับบ่มาไก่ไป มีแต่ไอ้โน่คำเจ้าน้อยไอ้โน่กับเมื่อแล้วนี่
หนู
โน่เฮ็ดออกอยู่
เอาปลาแห้งเงี้ย
บ่โน่ บ่มีเฮ็ดบ่
นี่บักหลาย มีแต่ดอกจูบงาม
นี่สายไปเบิ่งปะ
มา
ไปเบิ่งเฮ็ดปะครับ
เจ็บ
ได้เบิ่งนี้
เกือบเลยเนาะ เบ้าเกือบกว่าละเก็บตีน
กินน้ำ น้ำ
มาห้ามแกเป็นอยู่บ่เฮ็ดน่ะ หึ พาเนี่ยใส่เลยเด้อ เจ้าสิใส่เกิบข่อยบ่ เพาะหาเกิบแม่นให้บักหำนี่ติ
บอ
หยุดหยุดหยุดมาหา
นี่
เขาบ่ได้ใส่มีดลูกเขาบ่ได้ใส่มีดดึงเอารถปะ ไปละพี่น้องจ้าเนาะ
นี่แหละ
พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเบิ่งฝากชมนี่ด้วยจ้า